นี่สินะหมู่บ้านที่เราต้องมาดัดแปลง เอ้ยเอ้ยโคตรรกเลย จะทำยังไงดีวะเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหมครับ ผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหมครับ ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านครับไปเปิดประตูให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมจะรอนะ ลุงครับรู้ไหมครับว่าบ้านผู้ใหญ่บ้านไปทางไหน
เดินลงบันไดไปไอ้หนุ่ม
อ๋อครับผม
วนรอบบ้านด้วยเด้อ
อ๋อได้ครับ
เออเดินขึ้นบันไดมา
ครับผม
กูนี่แหละผู้ใหญ่บ้าน
อ้าวเหรอสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน
โอเคเชิญเข้ามาก่อน
ครับผม
เอ้ยรู้เปล่าฉันเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดีมากเลยนะ
ขอโทษนะครับลุงพูดกับใครอ่ะ
อ้าวเปล่าไม่มีอะไรหรอก
งั้นผมจะเริ่มดัดแปลงหมู่บ้านเลยนะครับ
วันนี้นี่มันอากาศดีจริงๆเลยนะไอ้กับมัน สมควรที่จะไปเยี่ยมไอ้กัดมา
แน่นอน ก็ดีก็ไปเลยคิดถึงมาอยู่
ไป่ะป่ะป่ะ
เออไป
วันนี้เราซื้อข้าวต้มไปฝากไอ้กัดดีไหม
ก็ได้นะ
เออน่าสนกันนะ
สวัสดี
มึงเป็นใครเนี่ย เป็นใคร
ไม่อะ <laughs> ไม่เกินฟังก่อนคนเนี้ยเป็นผู้ใหญ่บ้านเขาเลือกตั้งกันตอนนี้มึงไม่อยู่วันนี้คนนี้ผู้ใหญ่บ้าน
มึงเป็นใคร อ๋ออ๋ออ๋อครับผมครับผมขอโทษครับ
มึงอย่าไปพูดอย่างนี้กับใครอีกนะเถอะ อย่าไปพูดอย่างนี้กับใครอีกนะ
โอเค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 
อืม
สวัสดีครับ
มึงเป็นใครเนี่ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มึงเป็นใครเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านครับอยู่ไหมครับกิ่งพังครับ
พ่อมึงกดที่ขวาไอ้ควาย
ประตูไม่เปิดอยู่ด้วย
อะไร
มึงกดที่
เฟื่อ